ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงาน รอบการประเมินครั้งที่ 2 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน 2567 ตำแหน่ง ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นายไพรัตน์ มุกดา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษา วิชาเอกการศึกษานอกระบบ จากสถาบันราชภัฏสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันตำแหน่ง ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน สังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังวิเศษ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลสารสนเทศ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังวิเศษ เดิมชื่อศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอวังวิเศษ เป็นสถานศึกษาในราชการบริหารส่วนกลาง ซึ่งได้ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2536 โดยใช้ที่ว่าการอำเภอวังวิเศษ เป็นสถานที่ทำการและขอใช้ที่ราชพัสดุซึ่งอยู่ในการควบคุมดูแลของกรมการปกครองจำนวน 2 ไร่เพื่อก่อสร้างเป็นห้องสมุดประชาชน และสร้างเสร็จเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2538 ห้องสมุดประชาชนอำเภอวังวิเศษได้เปิดให้ใช้ทำการ ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอวังวิเศษได้ย้ายจากที่ว่าการอำเภอวังวิเศษมาขอใช้สถานที่ของห้องสมุดจนถึงพุทธศักราช 2546 ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอวังวิเศษได้สร้างอาคารโดยใช้ที่ราชพัสดุติดกับห้องสมุดประชาชน จนถึงปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ปฏิทินการปฏิบัติงาน มีการรวบรวม ศึกษาข้อมูลพื้นฐาน มีรายงานผลการจัดทำข้อมูลความต้องการที่เกี่ยวข้อง วิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น โดยการประสานผู้นำชุมชนในตำบล จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น สภาพปัญหา และความต้องการของชุมชน จุดเน้น สภาพปัญหา และความต้องการของชุมชน โดยการจัดทำโครงการต่างๆ โครงการจัดการศึกษาอาชีพ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน มีการประเมิน สรุปผล และรายงานผล โดยออกไปนิเทศการจัดกิจกรรม ในพื้นที่ สกร ระดับตำบลที่รับผิดชอบ ให้ข้อเสนอแนะ แนวทางในการแก้ปัญหา อุปสรรค ที่พบในขณะที่จัดกิจกรรม ในรายงานผลการจัดกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จในการส่งเสริมการรู้หนังสือ จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบจัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ 4 คน เป็นชาย 2 คน เป็นหญิง 2 คน จัดการเรียนการสอนณห้องสมุดประชาชนอำเภอวังวิเศษ และสกร ระดับตำบล จัดทำข้อมูลกลุ่มเป้าหมายในระบบฐานข้อมูล DMIS ในระบบฐานข้อมูล DMIS มีกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการจัดสรรจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรังจำนวน 1 คน จัดทำแผนการจัดกระบวนการเรียนรู้กลุ่มผู้ไม่รู้หนังสือ เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นกับกลุ่มเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้ผ่านการประเมินผู้ไม่รู้หนังสือ กลุ่มเป้าหมายที่ได้เข้ารับการส่งเสริมการรู้หนังสือ ได้ฝึกเขียนชื่อตัวเอง ฝึกอ่านพยัญชนะภาษาไทย ฝึกในการคิดคำนวณเลขอย่างง่าย จัดสื่อส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นสื่อการสอนในแต่ละกิจกรรม ส่งผลให้กลุ่มเป้าหมายสามารถผ่านเกณฑ์การประเมินระดับการรู้หนังสือ ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 1/2565 นักศึกษาทั้งหมด 17 คน จบ 7 คน ภาคเรียนที่ 2/2565 นักศึกษาทั้งหมด 10 คน จบ 1 คน ภาคเรียนที่ 1/2566 นักศึกษาทั้งหมด 11 คน จบ 2 คน ภาคเรียนที่ 2/2566 นักศึกษาทั้งหมด 11 คน จบ 2 คน ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน การสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2/2566 กลุ่มครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนมีนักศึกษาเข้าสอบ 86% ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนกิจกรรมต่อโครงการในการส่งเสริม สนับสนุน ประสานงานและติดตามผล 1 กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการอบรมสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมห่างไกลยาเสพติด โครงการส่งเสริมความสามารถพิเศษด้านสุนทรียศิลป์และร่วมต้านภัยห่างไกลยาเสพติด โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย โครงการค่ายอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด โครงการค่ายเสริมทักษะพัฒนาทักษะพัฒนาวิชาการ ประจำภาคเรียนที่ 1/2567 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรผลิตภัณฑ์การทำผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติสกรตำบลอ่าวตง หลักสูตรการเย็บผ้าคลุมโต๊ะสกรตำบลท่าสะบ้า หลักสูตรการจักสานตะกร้าจากหลายเทียมสกรวังมะปราง หลักสูตรการนวดผ่าเท้าสกรตำบลวังมะปรางเหนือ หลักสูตรการจักสานผลิตภัณฑ์จากไผ่สกรตำบลเขาวิเศษ 3. การศึกษาตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการปลูกพืชแบบผสมผสานเชิงบูรณาการสู่ความยั่งยืน 4. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรการสุขภาพดี ชีวิตมีสุข ด้วยสมุนไพรไทย 5. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตรการปลูกพืชแบบผสมผสานเชิงบูรณาการสู่ความยั่งยืน ตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน วันอังคารที่ 2 เมษายน 2567 โครงการการประกวดเต้น Cover Dance Contest และการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One ครั้งที่ 4 และการประกวดร้องเพลงต้นไม้แห่งการเรียนรู้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ โครงการอบรมพัฒนาสอนรถนบุคลากรด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานที่ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะทำงานต่อคณะกรรมการ จากหน่วยงานต่อสถานศึกษารับผิดชอบงานตามโครงสร้างการบริหารงานสกร ระดับอำเภอวังวิเศษ คำสั่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวังวิเศษที่ 91/2567 เรื่องมอบหมายงานในหน้าที่ให้บุคลากรในสถานศึกษาปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ 2567 ดังนี้ งานพัสดุ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดโครงการพัฒนาผู้เรียน อาทิ เช่น ค่ายอาสายุวกาชาด งานส่งเสริมการรู้หนังสือ จัดสื่อการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียน งานเทียบระดับการศึกษานิเทศ ติดตาม ประเมินมิติความรู้ และประสบการณ์นักศึกษาเทียบระดับการศึกษา งานกศนตำบล นิเทศการจัดการเรียนการสอน และการจัดการศึกษาต่อเนื่องของครูกศนตำบล ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ